ปืน สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้มา พาเพื่อนๆมาชม SIG P365 นะครับขนาด 9 มม.นะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะครับหลายๆช่องก็คงจะรีวิวไปแล้วผมเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ เอา SIG P365 มา รีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับก็ ตัวนี้ ยังเดิมๆอยู่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ โครงการสวัสดิการของตำรวจนะครับ P365 นะครับแม็กให้มา2ตัวเป็นแม็ก12นัดกับ10นัดนะครับ ครับ ตัวนี้ มี checker มาให้ว่าจับถนัดมือดีนะครับผมไม่ค่อยได้มีโอกาส เล่น P365 เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่มันจะ ไปหนักทางก๊อกนะเพื่อนๆนะครับ ไกลก็ดีนะเพื่อนๆตะกี้ผมลองได้อยู่แล้วนะครับมี checker หน้าหลังนะครับ ศูนย์ใน sight นะครับ ศูนย์หน้าก็ชัดเจนดีครับจับเป้าได้ไวนะครับสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ P365 ครับ ยิง slow fire 5นัดแล้วก็ลองยิงในระบบ ต่อสู้ป้องกันตัวดูสัก5นัดนะฮะ แหมพอเย็นๆแล้วลิ้นพันกันทุกที <laughs> โอเค ไปลองยิงดูนะครับอันนี้ลองยิงทดสอบด้วยกระสุนถั่วดำนะครับตัวนี้หัว124นะครับของ NRC นะครับ ไปเพื่อนๆไปลองเทสกัน5นัดยิงในระยะ7หลาครับยิงที่หัว โอเค เดี๋ยวเราลองถ่ายยัง โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราลองยิงทดสอบ SIG P365 นะครับอันนี้เราอยู่กันในสนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับ ยิง slow fire 5นัดก่อนนะครับ ระยะประมาณ7หลานะเพื่อนมาอ๋อ ยิงที่หัวนะครับลองทำกลุ่มดูก่อนนะครับ ครับ อ๋อ จริงมีพี่ๆเขายิงได้ดีกลุ่มกว่านี้อีกนะแต่ว่าผม ได้แค่นี้ <laughs> ระยะประมาณ7หลานะครับกลุ่มอยู่ที่ประมาณนิ้วนะครับประมาณ1นิ้วนะครับ ไม่เกินนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงทดสอบแบบพกในดูนะครับว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวโหลดลูกแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคพร้อมเพื่อนเดี๋ยวเรายิงทดสอบแบบ พกในดูว่าเป็นไงมั่งนะ เดี๋ยวลองดู อ่ะพร้อมครับ พร้อม ปืนปืน ปืน โอเคครับเคลียร์ unload โอเคครับอาวุธเรียบร้อย ไปดูกลุ่มกันโอ้สุดยอดเลย ของเขาดีจริง P365 เฮ้ยกลุ่มดี คลิป2นัดเพื่อนๆแล้วก็ ยิงที่ตัว5นัดนะครับกลุ่มประมาณนี้ฮะ ถอยหลังยิงออกไปนะครับ เป็นปืน น่าใช้กระบอกหนึ่งแหมถ้าผมซื้อสวัสดิการได้ผมก็จะถอยเลยเนี่ยติดใจเลยไกลดีไกลดีนะครับไกลคมนี้เดิมเลยไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตัวเล็กแล้วก็ บรรจุได้มากกว่าถ้าเทียบกับ43ตัวนี้จะบรรจุได้มากกว่านะครับบรรจุได้ถึง12นัดนะครับแล้วก็อีกแม็กหนึ่งก็เป็นแม็ก10นัดแต่43มันได้แค่อยู่ประมาณ6นัดนะครับถ้าใส่ต้นบวกก็จะได้แค่ประมาณ8นะครับเพิ่มอีก2นัดอันนี้จะลูกดกกว่านะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อสวัสดิการได้นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ P365 นะครับ SIG P365 นะครับโอเค EP นี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณน้องด้าด้วยนะครับวันนี้เอาปืนมาให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็ มาช่วยถ่ายคลิปให้อีกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ ตึ้มตึ้ม ตึ้ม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  ตึ้มตึ้มตึ้ม โอเค ปืนปืนปึ้งปึ้ง ปึ้ง เกียร์ถอยเฉียงมาพี่เฉียงทางไหนดี ด้านถ่ายตรงนี้ใช่ไหม ไหนสมมติ ปั๊บ ตึ้มตึ้ม ปัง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 หลบมาทางนี้ดีวะ ได้ไหมวนอย่างนี้ หรือให้พี่วนอย่างนี้
ก็ถอยตรงๆเลยเป็นไรล่ะ
ฮะ
ถอยตรงๆจะเป็นไร
ตามหลักเขาให้ถอย อย่าเด้อลั่นเด้อ ลั่นใส่หำเด้อสู โอเค ปืน ปึ้งปึ้ง ตึ้ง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 